안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง 2 คู่ซี้ชิยอนนั่นเองนะครับหรือว่า CHIQUITA กับอาฮยอน2 roommate ที่อยู่ด้วยกันตลอดเลยไม่ว่าจะเป็นในห้องพักในหอพัก หรือว่าการซ้อมออกไปเที่ยวเนี่ยสองคนนี้ตัวติดกันตลอดจนแฟนๆเรียกเป็นคู่แฝดชิยอนไปเลยนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาเราได้ดูกันไปแล้วกับการประเมินครั้งสุดท้ายใน EP ที่ 7 นะครับใกล้จะถึง EP ที่แบบว่าเราจะได้รู้ความจริงทุกอย่างจะจบลงแล้ว ในคลิปนี้เราได้เห็นถึงการฝึกซ้อมที่แบบว่าเคร่งเครียดแล้วก็แบบหนักแน่นมากๆเลยของ member จาก BABYMONSTER ทั้ง 7 คนนะครับกับการประเมินแบบร้องรวมกลุ่มกันครั้งแรกครบ 7 คน ครบทีม BABYMONSTER กันเลย ครั้งนี้เนี่ยเด็กๆก็ต้องเลือกเพลงกันเอง แบ่งท่อนร้องกันเอง แล้วก็ยังต้องคิดการ move ด้วยนะครับ performance บนเวทีกับการร้องจะต้องเข้ากันได้ดี ลงตัวเป็นโชว์ที่แบบได้เห็นถึงศักยภาพแบบเต็มที่เลย และก็เน้นเด่นๆเลยในเรื่องของการร้องนั่นเอง CHIQUITA เนี่ยเพิ่งจะหายจากโควิดมานะครับ แน่นอนอยู่แล้วว่าจะต้องยังคงมีผลกระทบต่อการร้องเพลงอยู่ สังเกตได้ว่า CHIQUITA เนี่ยเสียงจะไม่ค่อยถึงเท่าไหร่นะครับ จะมีอยู่ท่อนหนึ่งสองท่อนที่ CHIQUITA เนี่ยรู้สึกแบบว่าเครียดมากๆ เพราะเสียงมันแตะไม่ถึง เมื่อมีคนหนึ่งเพี้ยนหรือว่ามีคนหนึ่งเนี่ยที่ร้องผิดไป การร้องทั้งหมดเนี่ยก็จะต้องหยุดลงทันทีเพื่อที่จะต้องมาฝึกให้ได้ และทำให้โชว์เนี่ยออกมา smooth ที่สุด ดังนั้นจะต้องไม่มีใครที่ร้องผิดเลย แน่นอนว่างานนี้มาหนักที่ CHIQUITA แล้วนะครับ น้องเล็กกดดันแบบหนักแน่นมากๆ เพราะว่าไม่อยากให้โชว์เนี่ยช้าไม่อยากให้การซ้อมเนี่ยต้องติดขัดนะครับ CHIQUITA ก็เลยต้องฝึกตัวเองให้หนักขึ้นกว่าพี่ๆทุกคนนั่นเอง CHIQUITA บอกเลยว่าในรายการครั้งนี้ น้องเนี่ยฝึกได้มาประมาณ 1 ปี แต่ว่าพี่ๆทุกคนนั้นเนี่ยฝึกประมาณ 4 ปีกันไปแล้ว ดังนั้นจะต้องพยายาม up level ตัวเองขึ้นมาให้เท่ากับพี่ๆให้ได้ เด็กน้อยอายุ 13 นะครับ แต่ว่าสามารถที่จะจัดการตัวเองจัดการทุกอย่างได้ดีขนาดนี้ต้องยอมรับเลย แต่ว่าการที่จะสู้ไปคนเดียวเนี่ยมันยากนะครับ ดังนั้นก็เลยต้องมีอาฮยอนนั่นเอง roommate คู่ใจนะครับเข้ามาช่วยในครั้งนี้รับหน้าที่แบบว่าแทบจะเป็น leader ของการโชว์ร้องเลยก็ว่าได้ร่วมกันกับฮารัมนะครับ อาฮยอนเนี่ยประกบ CHIQUITA เลย อยากรู้ตรงไหนอยากแก้ไขอะไรยังไงเนี่ยอาฮยอนจะเป็นคนฟังแล้วก็บอกไปแบบตรงๆ ดังนั้นทั้งสองคนเนี่ยจะต้องสนิทกันมากๆ ไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะมีนอยกันได้ แต่ครั้งนี้คือแบบว่าลื่นปรื๊ดเลยนะครับ เข้าคู่กันได้ดี flow มากๆ CHIQUITA ผิดปุ๊บอาฮยอนเข้าไปบอกเลยว่าทำแบบนี้สิลองปรับตรงนี้ดูแล้วมันจะดีขึ้นสุดท้ายก็ได้แบบนั้นจริง ๆ ตรงไหนที่ไม่เข้าใจเนี่ย CHIQUITA เดินหาอาฮยอนได้เลยที่พร้อมที่จะช่วยเต็มที่นะครับไปคุมการร้องไปนั่งเป็นกำลังใจให้เวลาที่ CHIQUITA เสียใจ ร้องไห้หรือว่าซึมเนี่ยอายอนก็จะเข้าไปกอดปลอบทันทีทำเอาแฟนๆนั้นประทับใจกับความสัมพันธ์ของชิยอนกันมากๆเลยนะครับในตอนนี้ทั้ง Twitter ใน YouTube หรือว่าสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆก็ต่างออกมาพูดถึงกันว่าทั้งสองคนนี้เนี่ยอยู่ด้วยกันแล้วน่ารักมากๆเคมีลงตัวแถมในเรื่องของงานการซ้อมเนี่ยก็ยังคอยช่วยเหลือกันอยู่ตลอดเวลาด้วยนับเป็นโมเมนต์ประทับใจที่เกิดขึ้นใน EP ที่ 7 นี้นะครับระหว่างคู่รูเมทอายอนแล้วก็ CHIQUITA ใครที่เห็นแล้วดูแล้วเป็นยังไงกันบ้างมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับประทับใจกับความสัมพันธ์ของพี่อายอนน้อง CHIQUITA หรือเปล่าหรือว่าคู่รูเมทชิยอนเนี่ยมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ